สวัสดีครับวันนี้ พบกับข้างทางอีกแล้ว วันนี้พามาชมตะกรุด เล็กพริกขี้หนู ของหลวงพ่อไฉน ฉันทชาสาโล แจก อ๋อคือว่าโฟกัสว่าแจกปีหกสองครับผม งานไหว้ครูปีหกสอง เอ้า ว่าโฟกัสวะ เนี่ย นี่มันเป็นชุดครับผม ชุดแต่วันนี้นำเสนอ อย่างเดียวก่อนครับให้ชมครับผม ของ เหนียวครับผมเมตตามหานิยม นี่ครับให้ชมโค้ดชอชิงครับผม ต่อโค้ดทนทนครับผมมันเป็นท่อแอร์ครับผมตัดแล้วปลุกเสก อัดพลัง ด้วยหลวงพ่อครับอันนี้ขัดเงามาครับ ข้างในตรงกลางนี่จะอัดไปด้วยจีวรครับผม เอาจีวรอัดไปใส่ อืมเออนี่เห็น นี่ครับเป็นท่อแอร์ท่อเล็กๆครับตัดตัดตัดแล้วก็ปลุกเสกครับผม ตอกแค่ชอชิงครับผม ความขลังความพิเศษความพิเศษ นั่นก็คือ ตอกตัวเดียวอยู่ครับผมเอาอยู่อืมคือว่าโฟกัสนอกกล่อง อืม ซอสิงซอสิง ชอสิง ไฉน ฉันทสาโล ไหว้ครูปีหกสองครับผมเขาแจก ในงานไหว้ครูครับผม แจกพร้อมจีวร ด้านในมีจีวรครับผม นี่ครับเห็นเศษเล็กๆออกมาครับผม อัดจีวรพร้อมจีวรครับผม เหนียวครับผมประสบการณ์ เยอะครับผมราคาถูกของดีราคาถูกครับผม อยู่ที่หลักร้อยครับผมรุ่นแรกก็เขาก็เก็บกันหายากครับผมนี่ ถือว่าหายากครับของแถมหายากของแจกหายาก หนังเหนียวหมากัดไม่เข้า ฉีดยาเข็มแทงไม่เข้าครับผมประสบการณ์ล้นเหลือ ราคายังไม่แพงครับผมน่าใช้ครับผม